ในขณะที่ผู้คนมากมายกำลังบ้าคลั่งกันไปหมดเพราะตัวละคร waifu และ husbando ตัวใหม่ๆจาก Inazuma ผมนั้นสนใจแค่ตัวเลขเท่านั้น <laughs> ไม่ว่าจะเป็น waifu ตัวไหนๆก็ทำผมหวั่นไหวไม่ได้นะผมสนใจแค่อะไรก็ตามที่ทำให้ผมแรงขึ้นและมันมีดาบเล่มเดียวเท่านั้นที่มันจะทำให้ผมแรงขึ้นแน่นอนบูบาซอดสวัสดีครับผม Arcanonz เองเราหยุดเรื่องมีมเมื่อกี้กันไปก่อนในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Artifact ใหม่สั้นๆกัน Artifact ใหม่ทั้งสองอันนี้จะเป็นของดีของงามขนาดไหนมันจะเป็น meta หรือเปล่าในคลิปนี้ผมจะสรุปสั้นๆให้ทุกคนฟังเองบอกก่อนเลยว่าถ้า Artifact ทั้งสองอันนี้อยู่ในโดเมนเดียวกันเนี่ยนี่จะเป็นดันที่ดีมากๆคุ้มค่าแก่การฟาร์มสุดๆผมมั่นใจเลยว่าเราจะวนอยู่ในดันนี้กันยาวๆแน่ๆก่อนจะไปพูดถึงเซตสี่เนี่ยเรามาพูดถึงเซตสองกันก่อนเซตสองชิ้นของทั้งสองชิ้นนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเซต Simenawa บวก Attack สิบแปดเปอร์เซ็นต์แบบเดียวกับ Gladiator เป็นเซตสองชิ้นที่ใช้ได้กับแทบทุกตัวละครเซต Emblem บวก Energy Recharge ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Stat อี อาร์ นั่นคือ stat ที่หลายๆคนอาจมองข้าม อี อาร์ คือ stat จำเป็นสำหรับตัวละครหลายๆตัวการทำให้เรามี uptime ของ ulti เยอะคืออะไรที่สำคัญมากๆในเกมนี้เซตสองชิ้นของทั้งสองเซตนั้นเป็นชิ้นที่ดีมากๆเวลาเราจะ optimize damage ของตัวเราเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิป Genshin Optimizer อย่าลืมไปดูกันล่ะสำหรับตัวละครหลายๆตัวนั้น Sub Stat สำคัญกว่า Set Bonus ถ้าเรามี Sub Stat ดีๆเนี่ยเราควรจะใส่ชิ้นนั้นมากกว่าชิ้นที่ทำให้เราได้ Set Bonus ซึ่งในอนาคตเราจะฟาร์มสองเซตนี้เยอะมากๆมันยิ่งทำให้เรามีตัวเลือก Artifact ที่ดีมากขึ้นและการเพิ่ม อี อาร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองเซต Emblem เนี่ยนี่ก็เป็นตัวช่วยให้เว็บ Genshin Optimizer จัดอะไรให้เราได้หลากหลายขึ้นอีกด้วย ต่อไปเราพูดถึงเซตสี่ชิ้นกันเรามาเริ่มที่ Simenawa ก่อนเมื่อเราใช้ skill ธาตุถ้าตัวละครของเรามี Energy มากกว่า สิบห้า เราจะเสีย สิบห้า Energy นั้นไปและเพิ่ม damage การโจมตีปกติ Charge Attack และ Plunge Attack ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็น damage multiplier ที่สูงที่สุดใน Set Bonus ในเกมตอนนี้ถ้ามองกันแค่ตัวเลขเนี่ยนี่จะเป็นเซตที่แรงที่สุดสำหรับตัวละครหลายๆตัวแต่ถ้าเรามามองเรื่องการเล่นจริงด้วยเนี่ยมีตัวละครน้อยมากที่ใช้เซตสี่นี้ได้ตัวละครนั้นจะต้องเป็นตัวที่ไม่แคร์เรื่องการกด ulti ถ้าเราเอาไปใส่ให้เสี่ยวเนี่ยเราเตรียมไม่ได้กด ulti ไปตลอดชาติได้เลยและอีกหลายตัวในเกมนี้ก็เช่นกันที่การกด ulti นั้นสำคัญมากๆตอนนี้มี main carry สองตัวเท่านั้นที่ไม่แคร์เรื่อง ulti มากนั่นคือการอยู่เมลและหูเต๋าการอยู่เมลนั้นไม่อยากจะกด ulti เพราะว่าการกด ulti จะมาทำลายปฏิกิริยาธาตุหูเต๋านั้นถึงจะ ulti แรงแต่การกด ulti ในหลายๆสถานการณ์นั้นมันทำให้เราเลือดเพิ่มจนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่า damage ที่เราทำได้ต่อจากนั้นจะลดลงฉะนั้นคนเล่นหูเต๋าก็น่าจะรู้ว่าเราค่อนข้างจะเลือกเวลากด ulti กันใช้ได้เลยไม่ได้กดทุกครั้งที่มันเต็มฉะนั้นสำหรับสองตัวละครเนี้ยสองเซตใหม่นี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆผมได้คำนวณคร่าวๆมาให้แล้วสำหรับหูเต๋านั้นเซตใหม่แรงกว่าจริงๆถึงจะไม่ได้มากนักแต่มันก็เป็นการเพิ่มตัวเลือกในการ build artifact ในอนาคตให้เราได้แน่นอน ไปต่อที่เซต Emblem ต่างจากเซตก่อนที่มีตัวละครใส่ได้น้อยมาก เซต Emblem นี่จะเป็นเซตที่ตัวละครหลาย ๆ ตัวในเกมนี้แย่งกันใส่อย่างแน่นอน เพิ่ม damage ulti ตาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Energy Recharge เพิ่มสูงสุดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สรุปสั้น ๆ ก็คือตัวละครอะไรก็ตามที่ใส่เซตสอง Noblesse สองธาตุอยู่เนี่ย จะเปลี่ยนมาใส่เซตนี้กันหมด การได้เพิ่ม อี อาร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เรา build stat ง่ายขึ้นมาก ๆ บวกกับเซตสี่ชิ้นที่เพิ่ม damage ulti ของเราได้มากกว่าเซตสอง Noblesse สองธาตุสำหรับเซตสี่ชิ้นใหม่ เราต้องการ อี อาร์ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะได้ damage เพิ่มเทียบเท่ากับเซตเก่า แต่ปกติแล้วนั้นตัวละคร sub ดี พี เอส ที่ใส่เซตนี้นั้นจะมี อี อาร์ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปอยู่แล้ว ฉะนั้นเราสบายใจได้เลย ตัวละครอะไรก็ตามที่เราเอา damage จาก ulti เป็นหลักเนี่ย เซตใหม่นี้จะตอบโจทย์ทุกตัวแน่นอน สิงฉิว เซียงหลิง เคย่า เบโด โรซาเลีย โมนา และตัวละคร sub ดี พี เอส อีกมากมายในอนาคตจะรักเซตนี้ทุกตัวแน่นอน เรามาลงลึกกันอีกหน่อย หลายคนอาจจะถามว่าการที่เราได้ damage ulti เพิ่มแต่เสีย damage skill ไป มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า ผมได้คำนวณคำตอบแบบ worst case scenario มาให้แล้ว ในกรณีนี้ถ้าเราใช้เบโดในสถานการณ์ที่เราเล่นคู่กับฟิช ถ้าเราเล่น rotation ได้ดีจริงๆเนี่ย เบโดมี อี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอแล้ว พอเราคำนวณ damage skill E สาม ครั้ง และ damage ulti หนึ่ง ครั้ง เราจะได้ตามนี้ สังเกตได้ว่าเซตใหม่ที่ อี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังทำ damage ได้เท่ากับเซตเก่า อีกทั้งเซตสองชิ้นที่บวก อี อาร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้น ยังเปิดโอกาสให้เราสามารถเปลี่ยนจากนาฬิกา Energy Recharge ไปเป็นนาฬิกา Attack เปอร์เซ็นต์ได้ ซึ่งมันก็เป็นการเพิ่ม damage ให้มากขึ้นอีกเช่นกัน ทุกคนน่าจะได้รู้ถึงความดีงามของเซตใหม่ทั้งสองเซตนี้กันไปแล้ว ถ้าใครอยากจะรู้ลงลึกมากกว่านี้เนี่ย ผมแนะนำเพจสมองไหลเกมมิ่ง นี่เป็นเพจสายคำนวณของเกมเกนชินเช่นกัน ซึ่งเขาได้ลงลึกเรื่อง Artifact ใหม่ทั้งสองเซตนี้ไว้ในโพสต์ในเพจแล้ว นี่เป็นเพจที่ดีงามมากจริงๆ ไปกดไลค์กันซะ ผมมาทิ้งลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างเลย Yep ก็จบกันไปแล้วสำหรับการสรุป Artifact ใหม่ที่จะเข้ามาให้ฟาร์มกันในเร็ววันนี้ ผมลืมบอกข้อเสียของเซต Emblem ไป เซตนี้มีข้อเสียหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือทุกตัวแม่งจะแย่งกันใส่ เราจะฟาร์มกันไส้ขาดแน่ๆกว่าจะได้ครบทุกตัว ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการฟาร์มนะ ใครมีคำถามอะไรก็เข้ามาจอยกันใน Twitch ของผมกันได้นะ ผมสตรีมทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตอนหกโมงเย็น เข้ามานั่งชิลกันได้ ถ้าอยาก support ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยล่ะ ไปเข้า Discord กับผมก็ได้นะครับ ผมเตียรี่คราฟอยู่ในนี้เสมอ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับ ผมไปแล้วจ้าบ๊ายบาย